สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับวงแหวนกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนเขาเรียกว่าอะไร วงแหวนแห่งความมืดใช่ปะเออวันนี้นะคะก็จะมารีวิวกิจกรรมให้ดูนะคะ ท้ายคลิปมีสรุปราคาให้เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน คลิปนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะอ่ากิจกรรมนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดนะคะ ประมาณหกวันหรือเจ็ดวัน ประมาณ หกเจ็ด วัน ซึ่งวงแหวนนี้นะคะ ทุกคนคือเราอยากสุ่ม skin ถาวรมาก แต่ประเด็นมันอยู่ที่อะไร คือมีหมดแล้วนะคะ เอออยากให้มี skin อะไรใหม่ๆมาบ้างอ๋อวงแหวนเวทนี้นะคะ เขาเรียกว่า วงแหวนแห่งความมืดอ่ะเราต้องสะสมแหวนลึกลับนะ เอาไปแลกอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ตอนนี้มีได้แหวนฟรีมาสามอันนะคะ ก็คือจากกิจกรรมอะไรต่างๆนะ จะมีกรอบฉันมีหมดแล้วเนี่ย มีกรอบ มีท่าเต้น มีโยโย่ แล้วก็มี skin นะคะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม rov หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา rov กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆเอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามารับแหวนฟรีกันก่อนนะคะทุกคน แหวนฟรีเข้ามาลงกิจกรรมเช็คชื่อนะคะ login วันพุธเนาะจะได้เป็นแหวนลึกลับหนึ่งชิ้นนะคะ เก็บไว้แลกนะคะทุกคน มาสำหรับคนที่ยังไม่มีคัมภีร์พิเศษซื้อไปเลยนะคะ คือตอนนี้คือจำกัด ไอ ดี ละสามแพ็ค เออแพ็คละหกสิบสองคูปองเนี่ย ตอนนี้มีอยู่เก้าสิบสามนะคะ ซื้อได้แพ็คเดียว แพ็คอื่นค่อยมาเก็บละกันนะคะ เพราะว่าจนมาก <laughs> ได้มาตั้งยี่สิบห้าอันนะคะทุกคนมา เดี๋ยวเรามากดตรงวงแหวนนะคะ ดูเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์นะคะ วงแหวนลึกลับจะอยู่ที่ศูนย์เอ้ย เจ็ดสิบสามจุดห้าศูนย์ นอนน้อยไง เบอร์เบอร์ skin ถาวรไม่มี ไม่มีออก skin ถาวรนะ เก็บแหวนแรกอย่างเดียวนะคะทุกคน มา เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูครั้งหนึ่งแล้วกัน ปรึ้งเฮ้ยได้รองเท้ามา ซึ่ง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะสุ่มห้าจะออกสี่ เออ เฮ้ย คือว่าแบบ เฮ้ย ทำไมรองเท้ามันออกอันนี้จัง ได้รองเท้าสองอันติด ได้อีโมจิ เริ่มไม่ใช่แหละ อ่ะ เดี๋ยวลองสุ่มอีกรอบ อ่ะ อันนี้สี่ครั้งแล้วนะ อย่าให้มีครั้งที่ห้า ถ้ามีครั้งที่ห้านี่ไม่ควรละ อ่า กลัวแหวนจะออกนะคะทุกคน สุ่มไปห้าครั้งได้แหวนมาอันเดียว เฮ้ย ระบบมันผิดพลาดอะไรปะเนี่ย ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน เดี๋ยวลองสุ่มให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้เป็น ได้แหวนมาสองอัน เย้ทุกคน เดี๋ยวเราจะแลกเป็นท่าเต้นอันนี้นะคะ ของดีลักนะ ไม่รู้ว่ามีหรือยัง ปรับแต่งท่าเต้น อ้าว ท่าเต้นมีแล้ว จะบ้าตาย จะบ้าตายหลายวัน อ่ะ ช่างมันทุกคนมา เดี๋ยวเราจะแลกเป็นอะไรได้บ้าง ท่าเต้น อ่า อีก อีกกี้ ขอดูก่อน มีหรือยังนะ ยังขอให้ยังไม่มี สรุปมีหมดแล้วนะคะ ทุกคน จะบ้าตาย ฉันเสียอันนี้ฟรีละ เออ คัมภีร์พิเศษฟรี รูปโปรไฟล์ก็มีแล้วนะคะ เดี๋ยวแลกเป็นอะไรก็ได้ละกันอย่างหนึ่ง อ่ะ รูปโปรไฟล์ละกัน กดเปิดไป อ่า ได้รูปโปรไฟล์มานะคะ อืม กดมาตรงคลังนะคะ ได้รับเมื่อเร็วๆนี้ มันน่าจะเข้าในอันนี้แล้วแหละ ในรูปโปรไฟล์ตกแต่งอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ช่างมัน มาทุกคน คือเราจะบอกว่าอยากให้มี skin ที่เรายังไม่มีหรือมันมีที่เราที่มี skin ก็สำหรับราคาวงแหวนเวทนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย นะคะ ที่จะได้เป็น skin ถาวร ซึ่ง skin ส่วนใหญ่เดี๋ยวก็จะเป็น skin ระดับ limited ส้มนะคะ นี่ limited ส้มมาล้วนๆเลย มาหลอดก็ออกแนว limited ส้มแกม แกมม่วง เออ limited ส้มนะคะ ซึ่ง skin เนี่ยราคาปกตินะคะ ถ้ามาในกิจกรรมอื่นๆนะ ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ คูปองนะคะทุกคน อ่ะ แต่ถ้าสุ่มอันนี้นะ อาจจะได้คำบางคนอ่ะอาจจะมีคัมภีร์ฟรีนะคะ จากพวกกิจกรรมเช็คชื่อ วอลพาร์ท อะไรต่างๆนะคะทุกคน ถ้าเอามาสุ่มอันนี้ถือว่าคุ้มนะ หรือว่าใครที่ไม่อยากสุ่มวงแหวนเวทนี้นะคะ แนะนำว่าให้ซื้อคัมภีร์ลดราคาเก็บไว้เนาะ มันจะคุ้มกว่านะคะ สำหรับกรอบวิบวับนะคะ จะอยู่ที่ประมาณพัน พันหนึ่งนี่ไม่น่าไหวนะ อยู่ที่ประมาณ สองพัน ปองนะคะ ต่อกรอบวิบวับนะ เออ คือเราเคยสุ่มไปสามกรอบหมดไป แปดพัน คือแบบฉันเข็ดละจ้า เราแนะนำว่าไอ้วงแหวนเวทเนี้ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ รอกิจกรรมวงแหวนเวทหน้ามาดีกว่าที่มันมีอันนี้ด้วยนะคะทุกคน ที่มันมีเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้ออก skin ถาวรเยอะกว่านี้เนาะ สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ดี มันก็จะมีเนี่ย ศูนย์จุดเก้าหก นะคะ มาออกพร้อมกับกรอบวิบวับ แต่แนะนำใครจะสุ่มก็ได้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มี skin แล้วก็มีคัมภีร์แดงเยอะนะคะ สักประมาณ หนึ่งพัน คัมภีร์แดงเนี่ย น่าจะได้กรอบวิบวับนะคะ ทุกคนประมาณนี้นะคะสำหรับ วงแหวนอะไรนะ ลืมชื่อแล้วเนี่ย วงแหวนแห่งความมืด เออ ใช่ปะ ลืม วง วงแหวนแห่งความมืด เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยบอก ไม่ค่อยชอบบอกชื่อวงแหวนแล้วเนี่ย วงแหวนแห่งความมืด เออ ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นวงแหวนล่าสุดของ rov นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สรุป spoil สรุปรีวิวกิจกรรมแบบสั้นที่สุด หลายคนถามว่า เฮ้ย สั้นขนาดนี้ทำทำไม เอาบางคนเขาอยากรู้ไง เออ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะมา spoil เอฟเฟกต์ skin ให้ดูกันนะคะ